ขายค่ะ ขายค่ะ
ขายอะไรบ้างคะ
ขายขายลูกชิ้นแล้วจะขายหมู แล้วจะขาย
ไม่มีอะไร มีอะไรอีกคะ
แล้วจะมีไก่
อ่า ตักให้ลูกค้าหน่อยค่ะอ่ะ ตักให้ลูกค้าหน่อยค่ะ อาใส่แก้วค่ะอ่ะหยิบค่ะ หยิบใส่นะคะ อ้าวกระเด็นเลยเหรอลูก อ่าค่อยๆหยิบ ค่อยๆหยิบค่ะ โอเค โอเค อะไรอีกคะ โอเคค่ะ ฉันอิ่มแล้วมั้งเนี่ย เยอะแล้ว กี่บาทคะ
ยังไม่พอค่ะ
ยังไม่พอเหรอคะ
เอา เอาโดยโยจะได้กินหมด
จะกินหมดเลยเหรอ
เออ เออ
กี่บาทคะ
เออ
กี่บาทคะ คุณแม่ค้ากี่บาทคะ
ยังไม่ยัง
กี่บาทคะ
ยังรอก่อน
อ้าวรอให้มันสุกก่อนเหรอแก้วนี้เต็มแล้ว เอาแก้วใหม่บ้างอืมเอาถือให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ
ลูกค้าจะต้องฉดถดเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีทุกเยอะแม่จ๋าชอบกินตอนนี้ไหม
โอเคค่ะ ชอบค่ะ ย่างสุกยังคะ
ยังตอนนี้รอก่อน
ย่างอ่ะย่าง โอเค
ย่างแล้ว
โอเคค่ะ โอเค โอ้แม่ค้านี่
สีเหลือง
ขายดีมากเลยเนาะ
สีสีน้ำตาล
วันนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ
เยอะสี
เยอะ
สีสีสีอ่อน
สีอ่อน โอ้ร่วงแล้ว
แม่จ๋าทำไมอยู่ยังไง
อืม
อ่ะ แม่
โอเค โอ
แม่จ๋าก็อยากจะจับจับจับให้หนู
้ดูสิ นั่นไหนนะ
อย่าเขาเพียงอย่าเขาเพียงอย่าวัน
จับจับ ยังไม่พอ
อ่าอ่าอ่ายังไม่พอ
เฮ้ยดูดิช่วยฉัน
อันนี้คืออะไรคะ
คือ
ไปเขาจะเข้าไปเข้าไป
คือไก่
ปลาหมึก
ปลาหมึกค่ะ
นี่ช่วยยังเขาก็ลืม
ใส่พริกไทยก่อน
เอามือ ใส่พริกไทยก่อน
อย่าบอกมันจะ
ใส่ยังไง
เข้าไป
ใส่พริกไทยไม่ได้นะ
เร็วเร็วเข้าไปข้างในสุดเลยเดี๋ยวพี่ตามเข้าไปโรงแรม
ใส่ยังไงคะ
ฮ่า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 
โอ้โห
ตะเดน
เอามามาเหยาะพริกไทยให้คุณแม่
ไปน้ำขาวเลย เฮ้ยแม่
ใส่นี้ด้วยถั่วลันเตา
อืม ค่ะ
ไปตามไปพี่เรา
โอเค โอ
เอา
้
เอาอันใหม่บ้าง
อ่าย่างคือให้ให้ชั้นใหม่ค่ะ
เอาตัวนี้
นี่ ย่างอันเนี้ยย่างในถาดให้ชั้นใหม่ค่ะ
เอาตัวนี้ก่อน
อ๋อตัวนี้เหรอ
เอามานี่ เขาไปอีหยัง
อืมอ่ะย่างอะไรให้ใหม่ด้วยค่ะ
แม่หนูเสร็จแล้วหนูจะไปบ๊ายบาย
อ่าอันไหนดีคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
นั่งเล่นไป